อ่ะ
คุณแม่สวัสดีค
สวัสดีค่
วันนี้มา
่ะ
ะ
มาทำอะไรยังไงคะ
วันนี้ก็มาเอ่อมาเชียร์ลูกสาวแล้วก็มาฟังนโยบายของพรรคตางๆก่อนที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งในปีนี้นะคะ
อืม่ อืม ค่ะได้ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ก็แต่ละพรรคก็ยังเหลืออีกสามพรรคนะแต่ช่วงเช้านี่มันมากเลยตั้งแต่ประชาธิปัตย์มาพลังประชารัฐเนี่ยมัน
อืม อืม เออ
สุดๆ
จริงๆ ส่วนตัวมันดิวไดอารี่กับเรื่องการเมืองเนี่ยเรามีความใกล้กับตัวเรามากน้อยแค่ไหน หรือว่าเรา
ก็
สนใจมากน้อยแค่ไหน
ก็การเมืองกับคุณแม่คุณแม่ก็ต้องเป็นกลางทางการเมือง
ค่ะ
ค่ะก็การเมืองก็จะต้องก็ต้อง สนใจเพราะว่าเป็นเรื่องของปากท้อง
อืม
ของเรานะชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆ
อืม อืมแล้ววันนี้คุณแม่ได้มาก็ได้มาเจอน้องๆนางงามหลายจังหวัดเลย
สวย สวยมากทั้งเจ็ดสิบเจ็ด
มีแอบติ๊กให้ใครแบบเป็นพิเศษไหมคะ
คน วันนี้วันนี้ต้องยกให้มิสแกรนด์ลำพูนน้องเชอเอม
เออ
ค่ะ
แซ่บสุดเลย
อืม
นางงูพิษ <laughs> แซ่บสุด
จริงๆ ใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดค่ะ ได้มีการติดตามหรือหลังบ้านหรือว่าได้แบบว่าเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมคะ หรือว่าเห็นพัฒนาการของใครไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็มีหลายๆหลายๆคน
อืม
หลายๆคนแล้วก็เราก็ดูมาหลายๆปี
อืม
ค่ะ
นะคะ
อย่างปีนี้คิดว่าใครจะเต็งมงสุดในมุมมองของเราอย่างนี้ดีกว่า
ไอเลือกมาให้หนูสักห้าจังหวัด
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะห้าสิบหรือสิบจังหวัดก็ได้อ่ะ
ห้าจังหวัดอ่ะ
ก็มีก็มีลพบุร
อ่ะลพีบุรีหนึ่ง
อ่า สแตมป์ทานตะวัน
เลย
เลยสองสแน็คอ่ะ
ค่ะสสแน็ค
สระบุรี
ค่ะ
สระบุรีเว
สระบุรีเว้ง
งอ่ะ
ลำพูน
ลำพูนสี่เชเอม
เชอเอม
อ่ะอีกคนหนึ่ง
อืม
ภูเก็ต
เท
อ่าน้องี
อ่
ย
เทีย
า
อ่า
อ่ะ
พูดพูดพูดไม่ถึงคนนี้ไม่ได้แล้วสวย
อ่ะอันนี้อันนี้
สวยจริงๆใช่
อันนี้คือ top five ของแม่เลย
top five ของแม่
อื ม
ต้องลองดูว่าจะ
จะตรงไหม
ถูกใจบอส <laughs>
อันนี้ในแต่ละคนนี้อันนี้ชอบชอบเป็นพิเศษเพราะอะไรคะ
ก็แต่ละคนก็มีความเก่งความสามารถความสวย
อืม
แตกต่างกันแต่สวยทุกคนนะ
อืม
หุ่นดีทุกคน
อันนี้คือเลือกจากความชอบเราไม่ได้เลือกจากว่าเฮ้ยคนนี้ลูกสาวฉันฉันต้องเลือกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่เราก็เลือกจากความชอบของเราเอง
ค่ะ
เออ
ก็ถามจริงๆก็ไม่ได้มีลูกสาวส่ง
อ่า
ก็คือนี้มาดูมาให้กำลังใจ
<laughs> ค่ะ ใช่ให้กำลังใจก็มาทุกปีก็เป็นกำลังใจให้กับมิสแกรนด์นะคะ
อืม อืมแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวันตัดสินจะมี
ค่ะ
จะเป็นยังไง
ไหมห้า
ห้าจังหวัดของคุณแม่จิ้มไว้
คนที่แม่จิ้มไว้ เออ
นะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่
ค่ะ
ค่
ะ
ขอบคุณ
ะ
สวัสดีค่
ค่ะ
อ่ะตอนนี้ติดตามมัมดิวได้ที่ไหน
ะ
เอออ่ะ
เพจมัมดิวไดอารี่นะคะ
ตอนนี้คอนเทนต์เป็นเรื่องกินแล้วเหรอแม่
มีทุกมีทุก ช่องทางเรื่องกินก็ทำมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ แล้วมีคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมอีกแม่
ก็มีหลายๆอย่างก็ดูเอาว่าเราก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านการอนุรักษ์ผ้าไหมผ้าไทยสวยงาม
เออ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าอ่าฝากให้ทุกคนติดตาม
โอเค
ขอบคุณค่
เพจหน่อยแม
อ่ะฝากฝากฝากเลย่ค่ะฝากเพจแม่ค่ะ
ะ ก็ฝากเพจ มันดิวไดอารี่ด้วยนะคะทั้งมีทั้งเพจ Facebook Twitter Instagram แล้วก็ YouTube ด้วย
มีทวิตเตอร์ด้ว
มี Twitter ด้วย
ย เพราะแม่ชอบส่องทวิตเตอร์มา
ดูทุกวัน TikTok ด้วยอีกหนึ่งหนึ่งที่นะคะ
อ่า โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ